หนูก็รู้สึกทำใจไม่ได้อะคนที่ไม่น่าคบอะอย่าคบกันดีกว่าค่ะตัวใครตัวมันดีกว่านะคะอย่ามายุ่งกันเลยเพราะว่าคำตอบก็น่าจะคำตอบเดิมๆ
ครับ ครับ อืม
ได้แบบเดิมๆ
ครับ
ขนาดพูดสรุปเขารู้หรือไม่รู้ว่าพี่โมอะไปปัสสาวะบางทีก็บอกว่า ไปบอกแฟนแล้วก็บอกแฟนว่าอย่าบอกนะว่าฉันไปฉี่ หรือบางทีก็พี่กติกก็บอกว่า บอกฉันว่าไปฉี่ก็เลยงงว่าสรุปอันไหนคือความจริง
คุณฮิปโปพอจะมีข้อมูลอะไรมากกว่าที่เราเคยได้รายงานไปก่อนหน้านี้ไหมครับในฐานะคนที่สนิทนะครับ
ณตอนนี้ค่ะยังไม่ทราบนะคะว่าจะแถลงไงแต่ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนนะคะนัดฮิปโปในวันนี้ค่ะตอนช่วงประมาณ 4:30 เข้าไปให้ไปคุยกันนะคะเหมือนว่าให้ไปเป็นพยาน
ไปเป็นพยานว่ายังไงครับ
นะคะ อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะว่าเป็นพยานเรื่องอะไรหรือว่าให้ไปให้สอบปากคำอันเนี้ยฮิปโปยังไม่ทราบแน่ชัดแต่เขาเหมือนให้นัดไปที่สภ.นนทบุรี
คือคุณฮิปโปต้องไป 4:30แต่ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมาก
ใช่ค่ะเหมือนเขาบอกว่าขอข่าว
แค่บอกว่าจะไปเป็นพยาน
ใช่ค่ะเขาเหมือนเขาขอน่าจะขอข้อมูลเรื่องของพยานต่างๆเพราะว่าอันนี้ฮิปโปเข้าใจได้นะคะเพราะว่าอย่างภาพเราก็ไปอยู่ในคลิปตอนที่เจออยู่ในท่าเรือต่างๆอู่เรือของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาให้ข้อมูลตรงนี้ให้กระจ่างขึ้น
ครับ ครับส่วนรูปคดีที่เมื่อวานในโซเชียลมีเดียลือกันมากนะครับว่ามันอาจจะมีบางท่านที่ให้การไม่ตรงกับคนอื่นคนขับเรืออาจจะไม่ใช่เรื่องราวชุดแรกที่เรารับทราบหรือท่าทางของคุณแตงโมในจังหวะที่ตกลงไปอาจจะไม่ใช่ในจังหวะที่ปัสสาวะอันนี้คุณฮิปโปได้รับข้อมูลมายังไงบ้างครับ
รับข้อมูลก็คือจากฝั่งพี่กติกนะคะเพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นคนเดียวที่เรารู้จัก
ครับ
พอเสร็จแล้วอะค่ะฮิปโปก็มุ่งไปที่พี่กติกเลยแล้วก็ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคืออะไรพี่โมตกน้ำได้ยังไงเขาก็บอกว่าโมอะ ไปเยี่ยวท้ายเรือ แล้วพลัดตกเรือ แล้วถามว่าตกท่าไหน เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาบอกไม่เห็นก็เลยตอบไม่ได้เข้าใจไหมฮิปโปเขาพูดอย่างนี้หนูก็อ่ะอึ้งอึ้งไปละ ทำยังไงดีก็เลยเหมือนณตอนนั้นมี fake news พอดีอะค่ะ ก็เลยออกจากสถานที่เกิดเหตุไปตรงนั้นที่เจอพี่กติกแล้วก็ไปตามหาว่า
ครับ
fake news มันจริงหรือไม่จริงแล้วก็มานัดเจอกันที่โป๊ะพระราม 5เนี่ยค่ะ
ครับแต่หมายถึงว่าพอมีกระแสข่าวเมื่อคืนเนี่ยคุณฮิปโปได้ตรวจสอบกลับไปที่คุณกระติกหรือตรวจสอบไปที่คนอื่นๆอีกไหมครับว่าข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนไหมครับ
หลังเอางี้นะคะหลังจากวันเหตุเกิดอะค่ะก็ไม่ได้ติดต่อพี่กติกอีกเลยก็พอเราจะพอฟังเขาแถลงข่าวก็เขาก็พูดเหมือนที่เคยพูดกับกติกพูดกับฮิปโป หนูก็รู้สึกทำใจไม่ได้อะคนที่ไม่น่าคบอะอย่าคบกันดีกว่าค่ะตัวใครตัวมันดีกว่านะคะอย่ามายุ่งกันเลย
ครับ ครับ ก็เลยไม่อยากจะไปสอบถามเพิ่มเติมอีก
ไปสอบถามอะไรแล้วเพราะว่าคำตอบก็น่าจะคำตอบเดิมๆได้แบบเดิมๆเขาพูดเขาก็พูดวนเดิมๆแล้วก็ให้การวกวน
อืม ครับ
ขนาดพูดสรุปเขารู้หรือไม่รู้ว่าพี่โมอะไปปัสสาวะ บางทีก็บอกว่าไปบอกแซนแล้วก็บอกแซนว่าอย่าบอกนะว่าฉันไปฉี่ หรือบางทีก็พี่กติกก็บอกว่า บอกฉันว่าไปฉี่ก็เลยงงว่าสรุปอันไหนคือความจริง
ก็ตอนนี้ข้อมูลที่คุณฮิปโป รับรู้ก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิมยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาเล่ามาในช่วงแรก
ชุดเดิม
เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่มันลือกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีจุดพลิกผันอะไรในทางคดีหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะแต่สำหรับฮิปโป ถูกต้องค่ะแต่ฮิปโปก็ยังคงไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะว่าโมจะไปฉี่ตรงท้ายเรือขนาดนั้นนะ ด้วยวิสัยของโมอะค่ะเขาเป็นคนกลั้นปัสสาวะเก่งมาก
ครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเขาจะไม่ไหวจริงๆเขาจะต้องเดินไปบอกใครสักคน
ส่วนว่า มีใครที่ให้การไม่ตรงกับคนอื่นๆหรือเปล่านี่คุณฮิปโปก็ยังไม่ทราบข้อมูลนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ว่าเขาปวดเยี่ยว ก็ยังไม่ทราบข้อมูลนี้เพราะว่าณตอนนี้เหมือนเท่าที่ทราบนะคะเขาก็ให้การ แบบตรงไปในทิศทางเดียวกันแต่ก็จะมีแค่ค่าเคลื่อนเวลาค่าเคลื่อนอะไรเงี้ยมันก็มีพิรุธไปหมดอะค่ะ
ครับ ครับคุณฮิปโปถ้ามันเป็นชุดข้อมูลแบบที่ในโซเชียลเขาลือกันเมื่อวานเช่นว่าคนขับเรืออาจจะไม่ใช่คุณจ๊อบ อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีความชำนาญแล้วก็ขับเหมือนกับกระชากแล้วคุณแตงโมจริงๆแล้วไม่ได้ปัสสาวะอยู่ท้ายเรือหรอกเธออาจจะยืนหรืออาจจะอยู่ในท่าทางที่ไม่ได้พร้อมแล้วพลัดตกลงไปในจังหวะที่เรือกระชากถ้าเป็นข้อมูลชุดนี้ในความเห็นคุณฮิปโปมันน่าเชื่อถือกว่าข้อมูลชุดแรกที่บอกว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 มัน make sense สำหรับฮิปโปนะถ้าเขาให้ข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลชุดแรกมันยังพอ make sense ว่ามันกระชากเรือแล้วถ้าไปจับแขนใครสักคนแล้วตกใจแล้วเขาสะบัดแล้วเขาก็ตกเรือไปอันนี้ยังพอเข้าใจได้แต่เนี้ยเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอันนี้เลยเนี่ยจนผ่านวันนี้คือวันครบรอบที่โมหายไป1 อาทิตย์อะ
ก็ยังไม่รู้ว่ามันข้อมูลชุดไหนกันแน่
มันคือใช่
สำหรับข้อเท็จจริง
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วที่สำคัญอ่ะฮิปโปก็งงว่าถ้าเขาให้ข้อมูลเนี้ยแต่แรกอ่ะมันก็ไม่น่าปิดบังกันไหมคะ
ครับ ครับครับครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับ